สังขาราสัสตานัตถิ นัตถิบุทธานะมินชิตัง สังขารทั้งหลายที่เที่ยงย่อมไม่มี แต่พระพุทธเจ้า ก็ ไม่ทรงหวั่นไหว ต่อสังขารนั่นๆ พระพุทธภาษิตนี้ เป็นข้อปฏิบัติ สำหรับพวกเราที่เป็นพุทธบริษัท ควรปฏิบัติตาม หรือว่า ถึงแม้ว่าเราจะไม่ หวั่นไหว ได้เท่าเทียมพระพุทธเจ้า แต่เราก็พยายาม เดินตามรอยของพระองค์ ไม่เช่นนั้นแล้วเราก็พ้นทุกข์ไปไม่ได้ สังขารก็คือ ร่างกายทุกส่วน ที่ดวงจิตอาศัยอยู่นี่แหละ มันถูกปรุงแต่งขึ้นมา ด้วยธาตุสี่ดินน้ำไฟลม มีบุญและบาปที่ตนทำมาแต่ก่อนโน่นนะ มันตามมาตกแต่งตาหูจมูกลิ้นกาย มือเท้าอวัยวะน้อยใหญ่ต่างๆให้ ส่วนจิตนั้น เมื่อ ธาตุของมารดาบิดา ผสมกันตั้งขึ้น แล้วก็เข้ามาอาศัย ที่เรียกว่าปฏิสนธิ วิญญาณ จิตวิญญาณก็เข้ามาอาศัยอยู่ในธาตุของมารดากับบิดา โดยมีบุญและบาปเป็นเครื่องตกแต่ง อวัยวะน้อยใหญ่นี้ให้ ผู้ใดมี บุญหลาย บุญก็ตกแต่งร่างกายนี้ให้สมบูรณ์ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ มีความเจ็บไข้น้อย ผู้ใดมีบาปหลายติดตัวมา บาปมันก็มาตกแต่งอวัยวะร่างกายนี้ให้ไม่สมบูรณ์ เต็มไปด้วยโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียน หาความสบายได้ยาก บุญและบาปที่มาตกแต่งร่างกายนี่มันไม่เที่ยง ร่างกายนี่มันจะเที่ยงมาแต่ไหน เราต้องสืบสาวหา ต้นตอ ของการเกิดมา เป็นรูปเป็นนามอันเนี้ย ต้องสืบสาวดูให้รู้ ตามคำสอนของพระพุทธเจ้า อย่าไปเอาคำสอนผู้อื่นมา เป็นเครื่องวินิจฉัย เพราะคำสอนของผู้อื่นนั้น นอกจากพระพุทธเจ้าแล้วพระอรหันต์แล้ว เป็นความคิดความเห็นความรู้ที่ไม่ตรงต่อความเป็นจริง เพราะท่านเหล่านั้นยังไม่รู้จริงเห็นแจ้ง ยังละอาสวะกิเลสไม่ได้ ท่านผู้ใดเป็นผู้ละอาสวะกิเลสได้ ท่านผู้นั้นแหละเป็นผู้รู้จริงเห็นจริง ในชีวิตนี้ตามเป็นจริง ต้องให้เข้าใจอย่างนั้น ไอ้คนเรามักจะเชื่อปรำปราไปทั่ว เชื่อพระอินทร์พระพรหม พุ่นเจ้าแม่กวนอิมนนก็เอามาเชื่อกัน ไม่ทราบว่าเป็นมายังไงไอ้เจ้าแม่กวนอิมนั่นนะ ได้สร้างบุญบารมีมายังไง ก็นับถือกันค่อนประเทศนู่น เท่าที่ฟังอยู่แล้ว รูปหล่อเจ้าแม่กวนอิมเนี่ยโธเต็มเลย อันนี้แหละ อยากจะเตือนเพื่อนพุทธบริษัททั้งหลาย อย่างมงาย เพราะว่าหลัก สำหรับที่จะให้เราพิสูจน์ ว่าชีวิตนี้มันเป็นมาอย่างไร อันนี้พระพุทธเจ้าเป็นตัวยืนอยู่แล้ว พระองค์ก็ทรงตรัสว่าสังขารที่เที่ยง ย่อมไม่มี แต่พระพุทธเจ้าย่อมไม่หวั่นไหวในสังขารนั้น เรามาปฏิบัติตามนี้กันแหละ เราจะไปอ้อนวอน ให้ผู้วิเศษใดๆในโลกมาช่วย ให้มีชีวิตชีวายั่งยืนนาน ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน อย่างนี้นะมันเป็นไปไม่ได้ คิดดูแต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ร่างกายของพระองค์นะบุญกุศล ที่พระองค์สร้างมาแต่อเนกชาติมากมายมาตกแต่งให้ ก็ยังไม่เที่ยงไม่ยั่งยืน ต้องคิดดูอย่างนั้นก็แล้วกัน ไอ้คนธรรมดาสามัญน่ะ บุญกุศลตกแต่งให้ไม่มากอะไรเลย ไม่มากเหมือนพระพุทธเจ้านี่ เดี๋ยวจะให้มันเที่ยงมายั่งยืนมาแต่ไหน เดี๋ยวบาปก็ทำอย่างนี้นะ ไม่ละอายไม่กลัวต่อบาปมันจะตามสนองให้เป็นทุกข์ มันจึงทำกันคนเรานะ เหมือนเมื่อเวลาบาปมันให้ผลมาแล้ว ก็ไปอ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกอันนี้ ให้มาช่วยเหลือ ปัดเป่าความทุกข์ ต่างๆเหล่านั้นให้ออกไป มันจะไปได้ยังไงแล้ว ก็บาปกรรมอานุภาพแห่งบาปบุญเนี่ย มันมีเหนือชีวิตจิตใจของบุคคล ผู้ใดทำมัน มันก็มีอำนาจเหนือ ชีวิตของผู้นั้น ผู้ใดไม่ทำมันก็ไม่มีอำนาจที่จะไปครอบงำได้ นี่เราต้องเข้าใจอย่างนี้ ดังนั้นเนี่ยไม่ควรที่จะไปอ้อนวอนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ ถ้า มันวิบัติมาแล้วแก้ไขไม่ตกก็โยนให้กรรม เราต้องทำกรรม ชั่วอย่างใดอย่างหนึ่งมาแต่ก่อน กรรมชั่วนั้นมันตามมาสนองเอา เราไม่ต้องเสียใจ เพราะว่าตั้งแต่ก่อนโน้นมันไม่รู้มันถึงได้ทำกรรมชั่ว ถ้ารู้อย่างปัจจุบันนี้แล้วจะไม่ทำต่อไปอีก ขออธิษฐานใจละเว้น การเบียดเบียนบุคคลอื่นและสัตว์อื่นทุกชนิด จะไม่เบียดเบียนใครเลย แม้ใครจะมาเบียดเบียนตน ตนก็จะไม่ตอบ ถ้าการตอบโต้กันไปมันก็เป็นกรรมเป็นเวร ตามสนองกันไปไม่รู้จักจบจักสิ้น ถ้ากรรมเวรหนหลังมี บันดาลให้เขามาทำร้ายชีวิตก็แล้วไป เราไม่ต้องไปผูกโกรธผูกพยาบาทบุคคลผู้ทำร้ายตน ไม่เช่นนั้นเวรมันก็ไม่จบสักที มันก็ตามผูกพันกันไป นี่เราต้องรู้อย่างนี้ รู้ วิถีทางแห่งชีวิตนะ มันถึงถูกต้องตามความเป็นจริง ถ้ารู้ไปอย่างอื่นแล้วไม่ตรง ต่อความเป็นจริง ก็ถ้าหากว่ามันไม่เป็นอย่างว่านี่นะ คนเราเกิดมามันก็ต้องเหมือนกันสิ มันก็ต้องมีชีวิตมีร่างกายเหมือนกัน ดีก็ต้องดีเหมือนกันเลวก็ต้องเลวเหมือนกัน แต่นี่มันหาเป็นเช่นนั้นไม่ บางคนก็มีอายุสั้น บางคนก็มีอายุยืนยาวนาน บางคนก็มีผิวพรรณสวยสดงดงาม บางคนก็มี ผิวพรรณ ต่ำทราม ผิวพรรณไม่ผุดพอง มีผิวพรรณซูบซีด อย่างนี้นะ บางคนก็มีอวัยวะร่างกายไม่สมประกอบ มีวิบัติส่วนใดส่วนหนึ่ง เราเห็นกันอยู่ดาษดื่น ก็ที่มันเป็นทางนี้ก็เพราะอะไรล่ะ ก็เพราะกรรมนั่นแหละเป็นเครื่องตกแต่ง ต้องเรียนให้รู้ เพราะต่างคนต่างทำเอามา นี่ มันทำกรรมดีหรือกรรมชั่วไม่เหมือนกัน สุดแล้วแต่ จิตมันน้อมไป อย่างไรมันก็ทำไปอย่างนั้น เวลากรรมนั้นมาให้ผลมันจึงไม่เหมือนกัน นี่เราต้องเรียนรู้ที่ เหตุปัจจัยของชีวิตอย่างนี้ เมื่อรู้อย่างนี้แล้วทำอย่างไร ก็ฝึกจิตของตนอย่าให้มันหวั่นไหว เหมือนอย่างพระพุทธเจ้านั่นแหละ เพราะว่า ร่างกายสังขารธาตุสี่ดินน้ำไฟลม อันนี้นะมันก็เป็นส่วนหนึ่ง ไม่ใช่อันเดียวกันกับดวงจิต จิตนี่ก็เป็นธรรมชาติรู้ ไอ้ดินน้ำไฟลมไม่ใช่ธาตุรู้ ไม่รู้อะไร เราต้องแยกประเภทดูอย่างนี้ ส่วนนามธรรม คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ก็อาศัยกายกับจิตนี่แหละ กระทบกันเข้า จึงได้เกิดเป็นนามธรรมนี้ขึ้นมา นี่ แล้วเราฝึกจิตนี้ให้มันตั้งมั่นไม่หวั่นไหว ต่อรูปธรรมนามธรรม อันมันวิบัติแปรปรวนไป ตามเหตุตามปัจจัยของมัน อันนี้เป็นหน้าที่ของเราทุกคน ที่ ต้องการจะพ้นจากทุกข์ เบื่อทุกข์ภายในสงสาร เบื่อต่อความเกิด เบื่อต่อความแก่ เบื่อต่อความเจ็บไข้ได้ป่วย เบื่อต่อความตาย เพราะใครๆก็ไม่อยากตายเกิดมาแล้วนะ แต่จำก็ต้องก้มหน้าตาย หมดบุญหมดกรรมลงไปเมื่อใดแล้วอยู่ไม่ได้ ใครก็ไม่อยากเจ็บป่วยไข้ อยากมีร่างกายสมบูรณ์อยู่ตลอดไป แต่แล้วมันก็ไม่เป็นไปตามใจหวัง เวลามันอยู่ดีสบายมันลืมตัว เวลาโรคภัยเบียดเบียนเข้ามาแล้วก็ทุกข์ร้อน คนเราเป็นอย่างนั้น ความประมาท ความไม่ภาวนา ไม่ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อเวลามันสบายอยู่เนี่ย โรคภัยเบียดเบียนนี่นะมันทำให้คนเราประมาทลืมตัว ไม่ฝึกฝนจิตของตน ปล่อยให้จิตมันเล่ร่อนพเนจรไปทั่ว ให้จิตมันหลงรักมั่งหลงชังมั่ง หลงถือเราหลงถือเขา หลงถือโน้นถือนี้ อันนั้นก็ว่าของเราอันนี้ก็ของเขา เราเป็นอย่างนั้นเขาเป็นอย่างนี้ เรายากจนเขาร่ำรวย หรือว่าเราร่ำรวยคนอื่นก็ยากจน ดูถูกดูหมิ่นคนยากคนจนไป มันมีแต่เขามีแต่เรา อยู่ในใจนี่คนหลงคนเมาเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นมันถึงได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน มันจึงพ้นทุกข์พ้นภัยไปไม่ได้ เราต้องภาวนา ละความว่ามีเขามีเราอยู่ในใจนี่ออกไป เพราะมัน ผิดไปจากความเป็นจริง คำว่าเขาคำว่าเราคำว่าของเขาของเรา อันนี้ ถ้าว่าโดยสมมุติแล้วยอมรับ แต่ถ้าว่าโดยปรมัตถ์แล้ว ไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ มันต้องแบ่งออกเป็นสองส่วนอย่างนี้ ถ้าว่าโดยสมมุติแล้ว ก็จริงแหละถ้าไม่สมมุติอย่างนี้ มันก็ไม่รู้เรื่องกัน ก็ไม่ทราบว่า ของใครต่อใคร ปนเปกันไปหมดเดี๋ยวก็ แย่งกันฆ่ากันตายหมดเลย อย่างว่านางเนี่ย อ้าวนานี่แดนนี่ มีหลักเขต นี่นาเราอันนั้นนาเขา อันนี้แดนบ้านของเรา อันนั้นแดนบ้านของเขา เช่นนี้ก็จึงไม่ล่วงล้ำกัน ไม่ทะเลาะกัน ไอ้สมมติอย่างนี้เรายอมรับ แต่ว่า สมมติเหล่านี้เป็นของไม่จีรังยั่งยืน นั่นแหละถ้าว่าโดยปรมัตถ์แล้ว มันไม่มีของใคร เพราะใครก็ไม่มีกรรมสิทธิ์ได้ตลอดไป มีกรรมสิทธิ์ได้อยู่ชั่วชีวิตหนึ่งเท่านั้นเนี่ย พอตายลงแล้วก็เป็นสมบัติผู้อื่นไป เป็นของผู้อื่นไป <coughs> อย่าว่าแต่สมบัติภายนอก <coughs> แม้แต่กายสมบัติอันนี้ ซึ่งเป็นของหวงแหนมาก เป็นของรักมาก แต่มันก็ยังบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง อย่าเป็นอย่างนั้นมันก็เป็นอย่าเป็นอย่างนี้มันก็เป็น ไป อย่างนี้แหละ เราจึงว่าพระพุทธเจ้าจึงสอนให้เราฝึกนั่งสมาธิภาวนา ข่มจิตที่มันเลื่อนลอยฟุ้งซ่านให้มันสงบลง ให้มันตั้งมั่นลงไปต่อบุญต่อคุณไว้ก่อน ถ้าไม่ฝึกอย่างนี้แล้วใจมันลอย มันลอยไปตามกระแสของโลก ลอยไปตามสมมุติบัญญัติอย่างที่ว่ามาแล้วนั่นแหละ ทีนี้ถ้าเรายืนหยัดอยู่ไม่หวั่นไหว พยายามฝึกจิตให้หนักแน่นลงไป เวลาโรคภัยเบียดเบียนมาก็ไม่ต้องเดือดร้อน เอาส่วนร่างกายมันวิบัติก็เป็นส่วนหนึ่ง ต่างหากจิตใจไม่ได้วิบัติ ตามร่างกาย เพราะจิตนั้นเป็นนามธรรมไม่มีรูปร่างเหมือนร่างกาย มันจะเอาอะไรมาวิบัติอยู่นั่น จิตวิบัติก็คือจิตแปรปรวนไปตามราคะโทสะโมหะ นั่นจิตวิบัติอ่ะ ราคะโทสะโมหะนี่พระศาสดา เปรียบไว้เหมือนกับไฟเป็นของร้อน เมื่อมันเผารนจิตใจเข้าไปแล้วก็ ทำใจให้เร่าร้อน หา ที่อยู่ไม่ได้นั่งก็ไม่ได้นอนก็ไม่ได้ เดินไปก็เดือดร้อน เมื่อกิเลสเหล่านี้มันเผารนเข้าไปแล้วนะ มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นน่ะ การฝึกจิตให้มันตั้งมั่นก็เพื่อไม่ให้ ราคะโทสะ โมหะเนี่ยครอบงำได้ เราฝึกให้มันตั้งมั่นเข้าไป ในวันนี้เมื่อเวลา เรื่องใดเกิดขึ้นมา ดีก็ดีชั่วก็ดี เราก็ใช้ปัญญาพิจารณา ให้รู้เห็นตามความเป็นจริง ในเรื่องนั้นๆ เรื่องใดก็ตามที่มันเกิดขึ้นเนี่ย เบื้องต้นเราก็แปรปรวนในท่ามกลางแตกดับในที่สุด เป็นอย่างนี้ทุกเรื่องทุกอย่างไปเลย สิ่งที่มีวิญญาณครองก็ตามไม่มีวิญญาณครองก็ตาม ก็มันเป็นอย่างนี้ที่มีรูปก็ตาม ที่ไม่มีรูปก็ตาม เหมือนกัน เกิดขึ้นแล้วแปรปรวนแตกดับไปเหมือนกันหมด ต้องใช้ปัญญาพิจารณาให้มันเห็น ชัดตามเป็นจริงอย่างนี้แล้ว สะกดจิตของตนไว้อย่าให้หวั่นไหวไปตาม ความหวั่นไหวของนามของรูปเหล่านั้น ทีแรกนี่ มันก็ต้องสะกดก่อนแหละ ต้องอดกลั้นทนทาน อย่างนั้น เมื่อความอดมันขึ้นสุดขีด มันมีกำลังเต็มที่แล้ว มันก็เอาชนะทุกข์ได้ ไม่ต้องอดกลั้นให้ยากต่อไป มันทั้งอดเองมันบัดนี้ ฝึกให้มันจนชินน่ะ เวลาร่างกายวิบัติแปรปรวนไป เราก็ไม่แสดงอาการเศร้าโศกเสียใจอะไร อย่างนี้นะ แม้มันจะเกิดทุกขเวทนา ขึ้นในร่างกายในจิตใจอันนี้ก็ตาม ก็ไม่หวั่นไหว ก็เพราะว่าสิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของเรา มันบังคับไม่ได้ไม่เป็นไปตามใจหวัง แล้วจะหวั่นไหวไปตามมันทำไมในเมื่อเห็นว่าไม่ใช่ของเราแล้ว เราก็ไม่ต้องหวั่นไหวไปตามมัน ก็ใช้ปัญญาสอนใจตัวเองเข้าไปอย่างนี้ ไอ้ใจเนี่ยมันจะปรงมันจะวาง มันจะไม่ยึดถืออะไรต่ออะไรก็เพราะปัญญาสอน เพราะมีอุบายสอนตัวเอง มันเป็นอย่างนั้น แต่จะให้แต่ผู้อื่นสอน อย่างเดียว ไม่ไหว มันปรงมันวางอะไรไม่ได้ดอก ตัวเองนั่นสอนตัวเองเข้าไปอีกทีหนึ่ง เมื่อจำอุบายจากผู้อื่นที่ท่านสอนแล้ว จำอุบายได้แล้วก็เอาไป นั่งสงบจิตสอนตัวเองเข้าไป อย่างนี้นะมันก็ได้ละ มันก็เชื่อตัวเองนะบัดนี้ เชื่อปัญญาของตนเอง สิ่งใดที่ ปัญญาสอนให้ละมันก็ละสิ่งใดสอนให้วางมันก็วาง ปล่อยวางลงไป <coughs> นั่นเป็นอย่างนี้ อันวิธีปฏิบัติ ทางจิตใจในพุทธศาสนานี่นะ <coughs> พยายามสอนจิตอันนี้แหละไปเรื่อยๆ แต่ มันไม่ใช่ว่ามันจะ สม่ำเสมอเรื่อยไปนะ บางทีมันก็เผลอไป อ้าว เกิดความยุ่งขึ้นมา ยุ่งขึ้นมาก็ตั้งเข้าไหม พิจารณาตามแนวเดิมนี่แหละ เอาพิจารณาให้มันลงไปถึงที่มันถึงความจริง ให้ได้ เมื่อพิจารณาเพ่งพิจารณาลงไปมันถึงความจริงมันแล้ว มันก็ยุติลง เรื่องวุ่นวายต่างๆนั่นนะ ไม่ใช่ว่า เราพิจารณาเห็นอย่างนี้แล้ว ปรงวางลงแล้วมันจะเลี้ยวไปเลย มันจะไม่กลับหลงกับ ฟุ้งซ่านไปอีก ไม่ใช่เมื่อมันยัง อริยมรรคยังไม่บริบูรณ์ เต็มที่ยังตัดกิเลส ให้ขาดจากสันดานไม่หมดตราบใดแล้ว มันก็จะต้องมี หลงแล้วก็มีรู้ สลับกันไปอยู่อย่างนี้แหละ แต่ว่าเราพยายาม ให้มันรู้แจ้งมากกว่าให้มันหลง ให้มันหลงแต่น้อย ให้มันรู้นั่นมาก ใช้ได้ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละ เมื่อได้ <coughs> ยินได้ฟังแล้วก็ให้พึ่งพากัน จำอุบายนี้ไว้ ไปประพฤติปฏิบัติตาม ก็คง ได้บุญได้กุศลได้ความรู้ ความเข้าใจในธรรม คำสอนของพระพุทธเจ้าตาม ความสามารถของตนของตน ดังแสดงมา